ศาลเจ้าพ่อพญาสี่เขี้ยว ตั้งอยู่ในประเทศไทย ตั้งอยู่ในจังหวัดนครราชสีมา อำเภอสีคิ้ว ตำบลสีคิ้ว ถนนรื่นจิต ใกล้เคียงกับอำเภอสีคิ้ว โดยผู้ก่อตั้งไม่ได้มีระบุแน่ชัด แต่เชื่อกันว่าเป็นชาวจีนกวางตุ้งที่เข้ามาอยู่ในโคราชเป็นคนแรกๆ โดยศาลเดิมจะชื่อว่าศาลเจ้าไทย ก่อตั้งเมื่อ พ.ศ. 2435 เริ่มก่อตั้งเป็นเรือนไม้ทรงเล็กๆ ต่อมาปี พ.ศ. 2465 ได้มีการบูรณะซ่อมแซมใหม่ ซึ่งภายในประดิษฐานเจ้าพ่อเจ้าแม่พญาสี่เขี้ยว ชาวประชาชนสีคิ้วจึงนิยมเรียกว่า ศาลเจ้าพ่อพญาสี่เขี้ยว จากนั้น พ.ศ. 2532 ได้มีการบูรณะซ่อมแซมกันครั้งใหญ่ ภายในประดิษฐานปู่โตไท่ฮง เจ้าพ่อและเจ้าแม่พญาสี่เขี้ยว เจ้าแม่กวนอิม และอื่นๆอีกหลายองค์ นอกจากนี้ยังมีจิตรกรรมฝาผนัง และมักแห่ร่วมกับงานตรุษจีนในทุกปี ซึ่งในปี พ.ศ. 2568 นี้เป็นปีที่ 103 แล้ว และมักจะมีการแห่สิงโตและแห่มังกรร่วมกันค่ะ ซึ่งชาวไทยเชื้อสายจีนมักมีการเข้ามากราบไหว้สักการะกันเป็นประจำ โดยส่วนใหญ่ในช่วงตรุษจีนมักจะมีการอัญเชิญมังกร สิงโต เข้าไปในบ้านหรือร้านค้าเพื่อเป็นสิริมงคลหรือเรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านค่ะ เพราะเชื่อว่ามังกรเป็นสิ่งโชคดี เป็นสิ่งที่ดี เรียกทรัพย์เรียกเงินทองเข้าบ้านค่ะ ซึ่งปกติจะมีพิธีจัดฉลองปีใหม่หลังวันตรุษจีน 15 วัน เพื่อเป็นการขอพรเนื่องในวันปีใหม่ และมีงานงิ้วมหรสพสมภพ 6 วัน 6 คืนกันเลยค่ะ การนำเสนอรายงานประวัติเกี่ยวกับพ่อพญาสี่เขี้ยว ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ